สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE PAYAKORN ช่องนี้จะใช้การทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ถ้าชอบเรื่องของการดูดวงแบบเข้าใจง่าย กระชับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นการทำนายจากลัคนาเป็นหลัก ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ลองฟังเพื่อเทียบดูจากวันเกิดก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้คือราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนโดยประมาณครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายลัคนาราศีสิงห์ ช่วงการทำนายจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับ ดาวการงานโคจรร่วมกับดาวตัวแทนความสำเร็จในเรือนอริ จะส่งผลดีในแง่ไหนบ้างติดตามได้ในคลิปครับ ฝากประชาสัมพันธ์ครับ ใครที่ดวงไม่ดีดวงตก อยากเสริมดวงทางช่องขอแนะนำเหรียญเสริมดวงแก้ชง เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี มาพร้อมเทียนมงคลล้างอาถรรพ์ล้างของไม่ดี ตามคติวิชาเทียนจุดติดกัน เจ็ด วัน เรียกว่าล้างซวยเสริมมงคลและเหรียญเสริมดวงเอาไว้ติดกระเป๋าเงินพกติดตัว เอาไว้เรียกทรัพย์ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีพลิกดวงชะตา ทั้งชุดประกอบด้วยเหรียญเสริมดวงหนึ่งเหรียญและเทียนเจ็ดเล่มราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นตัวช่วยเสริม ใครทำอะไรแล้วชีวิตไม่เป็นตามหวังลองดูครับ ผู้ที่บูชาเท่านั้นถึงจะรู้ครับ สำหรับด้านการงานของชาวสิงห์ ด้านการงาน ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวสิงห์ นั่นคือดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนอริ โคจรมาคู่กับดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ เก้า มีนาคม ส่งผลให้อาจเกิดความขัดแย้ง ความยากในการทำงานได้ครับ ยิ่งสำหรับคนที่ทำงานกับผู้ใหญ่หรือคนในบ้านธุรกิจกงสี อาจเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในบ้านได้ครับ เป็นช่วงที่ชาวสิงห์จะต้องระวังเรื่องอารมณ์ครับ อาจจะมีอุปสรรคความยากจะมีเข้ามาครับ แต่สำหรับอาชีพที่เป็นงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอยู่แล้ว เช่นงานทนาย งานที่ปรึกษา งานช่าง งานเหล่านี้จะได้เกณฑ์ที่ดีครับ อาจมีลูกค้าเข้ามาเยอะ หรือเป็นช่วงที่มีงานชิ้นใหญ่งานสำคัญเข้ามาในช่วงเดือนนี้ครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานในแขนงที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานี้ ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะในอีกแง่ความหมายหนึ่งของดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนสุภะเช่นกัน ก็แปลได้ว่าอาจเกิดความยุ่งยากอุปสรรค แต่ในช่วงท้ายนะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้หรือมีผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือในการงาน ทำให้ปัญหาต่างๆ สามารถผ่านไปได้แก้ไปได้ครับ ในด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวสิงห์ เจ้าเรือนการเงินคือ ดาวพุธ ดาวตัวแทนด้านการเงินของชาวสิงห์ โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิ โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนอริ และยังโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวตัวตนของชาวสิงห์นั่นเอง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สาม มีนาคม ส่งผลให้ในช่วงนี้ ชาวสิงห์จะมี เกณฑ์ได้เข้าไปช่วยแฟนหรือคู่ครองในเรื่องของการเงิน หรืออีกในหนึ่งก็แปลได้ว่าชาวสิงห์อาจมีปัญหากับคู่ครองทะเลาะกันในเรื่องของการเงินก็เป็นได้ครับ ค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ การดูดวงทำให้เรารู้ก่อน รู้ก่อนแก้ไขได้ ดวงดาวจะโคจรเรียงตัวการเป็นการบอกใบ้นะครับ ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นมากระทบเราได้บ้าง เดี๋ยววิธีแก้วิธีเสริมดวงแอดมินจะเสริมให้ในช่วงท้ายครับ ในด้านความรักสำหรับดาวคู่ครองของชาวสิงห์คือดาวราหูกำลังโคจรในเรือนมรณะครับ ซึ่งก็แปลได้ว่าแฟนคู่ครองของคุณมีเกณฑ์ที่จะไม่สบาย หรือเป็นช่วงที่จะรู้สึกหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวน ซ้ำในช่วงเดือนนี้จะมีดาวเกตครับ ที่เข้ามาช่วยเสริม เข้ามาช่วยเสริมทำให้ดาวของคู่ครองคนรักของชาวสิงห์มีพลังมากขึ้นทำให้อาการป่วยต่างๆก็จะทุเลาลง หรือสามารถพบหมอที่สามารถทำให้หายได้ครับ ไปหาหมอก็สามารถเจอยาที่ถูกกับตัวโรคก็เป็นได้ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าควรพาคู่ครองคนรักของคุณไปทำบุญเสริมดวงครับ เพราะว่าดาวเกตก็คือดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็แปลได้ว่าเป็นช่วงที่คู่ครองของคุณทำบุญขึ้น มูแล้วขึ้น ไปไหว้ไปขอแล้วได้ครับสำหรับคนโสดน่าจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเจอคนที่ถูกใจ หรือถ้าเกิดมีคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่แล้ว ทางแอดมินก็แนะนำว่าควรเป็นช่วงเวลาที่ศึกษาดูใจกันไปก่อนครับ สรุปในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ของชาวสิงห์นะครับ โดยสรุปในเดือนนี้สำหรับชาวสิงห์น่าจะเป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหา อีกความหมายหนึ่งก็สามารถอ่านได้ว่าปัญหาต่างๆกำลังจะจบลง กำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนนี้ครับ นั่นก็เป็นข่าวดี สิ่งที่จะมาเสริมในเดือนนี้ก็คือเรื่องความรักครับ ทางแอดมินอยากแนะนำให้พาแฟนหรือคู่ครองไปทำบุญด้วยกัน เพื่อที่จะได้เสริมดวง เพราะว่าเป็นช่วงที่แฟนของคุณคู่ของคุณไปขอไปมูแล้วได้ครับ มาถึงเทคนิคเสริมดวงด้านการเงินกันครับ เทคนิคในการทำบุญเสริมดวงในด้านการเงิน ก็คือการตัดตระหนี่นั่นเองครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำบุญเสริมดวงด้านการเงิน วิธีง่ายๆก็คือให้โอนเงินจะห้าบาทจะสิบบาทก็ได้ครับ ไปทำบุญในมูลนิธิต่างๆที่ชอบก็ได้ครับ หรือไปทำบุญที่วัดเพื่อเป็นการตัดตระหนี่นั่นเอง แล้วพอทำแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกรวดน้ำครับ ในการกรวดน้ำก็ควรจะอัญเชิญครูบาอาจารย์ พระแม่ธรณีพระแม่คงคามาเป็นทิพยานในการทำบุญครั้งนี้ครับ เพื่อเป็นการส่งบุญเหล่านี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ขวางเรื่องเงินเรา ระหว่างกรวดน้ำเนี่ยก็สามารถแผ่และบอกไปได้เลยว่าเจาะจงให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ขัดขวางเรื่องของด้านการเงิน อันนี้ก็จะส่งผลให้บุญเนี่ยไปแก้ในจุดที่เรามีปัญหาอยู่ณตอนนั้นครับ เอาไว้ในคลิปต่อๆไปแอดมินจะมาแนะนำวิธีการกรวดน้ำฉบับเต็มให้นะครับท้ายขอฝากสินค้าไว้นิดนึงครับ ใครที่ทำอะไรไม่ขึ้น ไม่สมหวัง ทำอะไรยาก มักเจออุปสรรค ใครคิดว่าโดนของโดนคุณไสยอยากให้ลองครับ เทียนล้างอาถรรพ์เสริมดวงจุดเจ็ดวัน เป็นการผ่อนหนักเป็นเบาได้ เป็นการล้างของไม่ดีออกไปได้ครับ มาพร้อมเหรียญเสริมดวงครับ ปลุกเสกตามหลักวิชาฤาษี หากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกกำลังใจสำคัญสำหรับเรามากครับ จากทีมงาน THE PAYAKORN